สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ปัจจุบันตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดสกลนครชั้นหนึ่ง ถนนศูนย์ราชการ ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เข้าถึงง่าย สะดวก มีทั้งระบบขนส่งสาธารณะ และรถยนต์ส่วนบุคคล มีขนาดพื้นที่ใช้สอย 578 ตารางเมตร โดยมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 23 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 15 คน พนักงานราชการจำนวน 3 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 3 คน โดยมีนางสาวจารุพรตามกลาง ดำรงตำแหน่งคลังจังหวัดสกลนครคนปัจจุบัน สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร ได้นำค่านิยมของกรมบัญชีกลาง ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา มาเป็นแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการสำรวจความต้องการและรับฟังความคิดเห็นของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการบริการตามภารกิจด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มารับบริการ มุ่งเน้นการบริการที่เป็นเลิศ โดยพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่องใน 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านสถานที่ มีสถานที่ให้บริการที่จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก สอดคล้องกับความต้องการผู้มารับบริการ ทั้งภายนอกและภายใน มีป้ายบอกทิศทาง สัญลักษณ์ หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการอย่างชัดเจน การออกแบบสถานที่ได้คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีทางลาด มีปุ่มกดแจ้งเหตุฉุกเฉินสำหรับพื้นที่ลาดชันอันตราย ได้มีการติดแถบเตือนให้เห็นอย่างชัดเจน ภายในสำนักงานมีพื้นที่บริการอย่างกว้างขวาง เพียงพอ สะอาด และเป็นสัดส่วน มีค่าแสงสว่างเพียงพอ บริเวณโดยรอบได้จัดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการไว้บริการ ด้านที่ 2 ด้านเครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวก ได้จัดเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการอย่างเพียงพอสำหรับให้บริการในระบบต่างๆตามภารกิจ เช่น ระบบ GFMIS ระบบ EGP ระบบสืบค้นข้อมูล ณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร และณจุดบริการที่นั่งพักคอย มีบริการ Wi-Fi ฟรี น้ำดื่ม และสื่อความรู้เช่น แผ่นพับ วารสารต่างๆ เป็นต้น ด้านที่ 3 ด้านกระบวนการทำงาน ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทั้งของกรมบัญชีกลาง และของสำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร เข้ามาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน และบริการประชาชนหลายระบบ และครอบคลุมทุกภารกิจงาน มีช่องทางการให้บริการ การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ การติดตามข้อมูลข่าวสารจำนวนกว่า 10 ช่องทาง เช่น มาด้วยตนเอง โทรศัพท์ 6 คู่สาย และทางสื่อออนไลน์ เช่น Line Facebook Twitter Instagram YouTube อีเมล เว็บไซต์ และโมบายคลินิก เป็นต้น ในการปฏิบัติงานแต่ละด้าน ได้มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ โดยงานด้านการให้คำปรึกษา แนะนำ ตอบข้อหารือ ได้พัฒนาและนำระบบ e-Consult Plus มาให้บริการและจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ณ จุดประชาสัมพันธ์ มีเจ้าหน้าที่บริการตลอดเวลาโดยไม่พักเที่ยง บริการแบบ One Stop Service สำหรับงานที่ไม่ซับซ้อนเช่น การออกหนังสือรับรองบำเหน็จค้ำประกัน การลงทะเบียนผู้ค้าภาครัฐ และการรับสมาชิกกอช เป็นต้น ด้านการพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ได้ดำเนินการโดยวิธีจัดฝึกอบรม และจัดประชุมชี้แจงหลายหลักสูตรต่อปี และในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้จัดทำสื่อเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์หลากหลายช่องทางเช่น YouTube ของสำนักงาน รวมถึงได้ประชาสัมพันธ์ให้ติดตามทางช่องทาง CGD Live Facebook YouTube CGD Application และ CGDI Healthcare ของกรมบัญชีกลางอย่างต่อเนื่องเป็นต้น ซึ่งการให้บริการได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยปฏิบัติตามมาตรฐาน DMHTTA ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด งานด้านการเร่งรัดและติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณของจังหวัด ได้พัฒนานวัตกรรมเข้ามาใช้คือ ระบบ EIBIM เพื่อจัดการเชื่อมโยงข้อมูลจาก 4 ระบบงานที่เชื่อถือได้ ให้เป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกันทั้งจังหวัด โดยใช้โปรแกรมประยุกต์ที่พัฒนาขึ้น และรายงานผลบนเว็บไซต์ fds.com ดูได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ทุกที่ทุกเวลาที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้เพื่อให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งของสำนักงานคลังจังหวัดและส่วนราชการในพื้นที่ ให้สามารถปฏิบัติงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และเป็นเครื่องมือสำหรับผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการภายในจังหวัด ให้สามารถกำกับและติดตามข้อมูลได้ตลอดเวลา งานด้านการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่น หรือสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ได้พัฒนานวัตกรรมการบริการ โดยจัดตั้งคลินิกสุจริต โมบายคลินิก ซึ่งเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่าง 3 หน่วยงาน ประกอบด้วย สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสกลนคร และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อเพิ่มช่องทางในการบริการให้คำปรึกษา แนะนำตามภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ช่วยลดความกังวล และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ผู้บริหารให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และป้องกันความเสียหายด้านการเงินการคลังของหน่วยงานภาครัฐอีกด้วย นอกจากนี้สำนักงานคลังจังหวัดร่วมกับคบจ.สกลนคร และหน่วยงานต่างๆในจังหวัด ให้การสนับสนุนนโยบายรัฐบาลเช่น การลงพื้นที่ให้บริการลงทะเบียนเราชนะให้กับประชาชน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเช่น สูงอายุ พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และลงพื้นที่ทบทวนสิทธิ์ ผู้ได้รับเงินเยียวยาจากผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการคนละครึ่งเป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านบุคลากร สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร ให้ความสำคัญกับบุคลากร เนื่องจากเป็นหัวใจหลักในการให้บริการ จึงส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวกับองค์ความรู้ที่ใช้บริการ การพัฒนาการบริการ ทัศนคติและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ให้ทุกคนสามารถบริการแทนกันได้ บริการด้วยความจริงใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยจิตบริการ การปฏิบัติงานต้องเป็นไปตามคู่มือมาตรฐาน การให้บริการของสำนักงาน และนำผลการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ มาพัฒนาปรับปรุงกระบวนการในการให้บริการอย่างต่อเนื่อง และเพื่อสร้างสิ่งจูงใจแก่บุคลากรปฏิบัติงาน นอกเหนือจากการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร ได้จัดทำโครงการ งานได้ผลคนเป็นสุข Happy Workplace at สกลนคร โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น มอบกรมธรรม์ประกันโควิด -19 ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนฟรี ประกาศเชิดชูเกียรติเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการดีเยี่ยมเป็นประจำทุกเดือน ให้สวัสดิการบุคลากรผ่านกิจกรรม ออมเพิ่มเติมสุข มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของเจ้าหน้าที่ มอบของขวัญและให้กำลังใจในโอกาสสำคัญเช่น ในวันเกิด การเยี่ยมให้กำลังใจยามเจ็บป่วยเป็นต้น ดังนั้น สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวก ที่จะเป็นหน่วยงานให้บริการที่มุ่งเน้นอำนวยความสะดวก โดยมีมาตรฐาน ระบบงานเชื่อมโยงการทำงาน ร่วมกับการส่งมอบบริการด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และมีความพึงพอใจต่อการบริการ
พวกเราจะยึดมั่น และปฏิบัติงาน ภายใต้วิสัยทัศน์ของกรมบัญชีกลาง กำกับดูแล และบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดไป